รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
วันเสาร์วันพักผ่อนสบายๆแบบนี้ รายการกระเป๋าเดินทางจะพาคุณผู้ชมออกมาสูดโอโซนอันแสนบริสุทธิ์ ใครจะเชื่อนะครับ ว่าที่แห่งนี้อยู่ใกล้กรุงเทพเพียงไม่กี่อึดใจ แค่นั่งรถจากบ้านพี่เพลง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามายังอำเภอพระประแดง ก็จะพบกับสวนบางกระเจ้า หรือสวนศรีนครเขื่อนขันธ์แหล่งโอเอซิสที่เปรียบเสมือนปอดของชาวกรุงเทพเชียวนะครับ ที่นี่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่ม ราวกับป่าจึงเป็นแหล่งผลิตออกซิเจนที่ดีมากๆ แม่เห็นแล้วสดชื่นจริงๆนะครับ เอ๊ะว่าแต่ว่าวันนี้พี่เพลงจะมาเที่ยวกับใครล่ะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้ง ทุกวันเสาร์เจ็ดโมงเช้าทางช่องนาว ยี่สิบหก ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้น้องเพลงมาเที่ยวที่สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ค่ะ หรือที่เรียกกันติดปากว่าสวนบางกระเจ้านั่นเองค่ะ และสำหรับครอบครัวแขกรับเชิญในวันนี้ก็คือมู่หลานนั่นเองค่ะ ที่พากันมาทั้งครอบครัวเลย จะเป็นใครนั้นเราไปพบกับพวกเขากันดีกว่านะคะ
ครอบครัวของน้องมู่หลานเป็นครอบครัวขนาดเล็กที่อบอุ่น อยู่กันแบบสามคน พ่อแม่ลูก มีคุณพ่อ ทรงสิทธิ์ บุญยศาสตร์พันธ์ และคุณแม่ พรณภา ทาที แล้วก็น้องมู่หลานเด็กหญิงลียากรทาทีซึ่งเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่ห้าที่ไทยสิงคโปร์อินเตอร์เนชั่นแนลสคูลครอบครัวนี้มีบ้านอยู่ที่ย่านบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี่เองครับ ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์คุณพ่อคุณแม่มักจะพาน้องมู่หลานไปเที่ยวบ้านคุณย่าเสมอๆส่วนคุณตาคุณยายอยู่ไกลถึงจังหวัดเลยนู่นนะครับแต่น้องมู่หลานก็โทรศัพท์ไปหาท่านอยู่บ่อยๆสำหรับเรื่องการเลี้ยงดูนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะให้น้องมู่หลานหัดทำอะไรต่อมิอะไรด้วยตัวเองสอนให้คิดและใช้เหตุผลประกอบ แม่สมกับที่เป็นคุณพ่อคุณแม่รุ่นใหม่จริงๆเลยนะครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ครับเพ
ค่ะพี่
ะ
ลงครับ
เพลง
มูหลานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาเที่ยวที่นี่เนี่ยร่มรื่นมากๆเลยนะคะเนี่ยที่สวนบางกระเจ้า ว่าแต่มูหลานเคยมาหรือยังคะ
ยังค่ะ ครั้งแรกค่ะ
อ้าวนึกว่าเคยมาแล้ว แต่ว่าที่นี่ต้องมีอะไรดีๆแน่เลยใช่ไหมคะ ถึงชวนเพลงมาที่นี่
ใช่ครับหลังจากที่ครอบครัวเราเนี่ยได้รับทราบว่าจะได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการนะทางครอบครัวเราก็ทำกันบ้านนะครับหาสถานที่ที่เหมาะสมก็มาลงตัวเอาที่นี่แหละครับ ที่นี่เนี่ยมีธรรมชาติที่ร่มรื่นนะครับสวยงามแถมยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วยครับ
ว้าว น่าสนใจมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ แต่ก่อนที่จะไปเที่ยวที่นี่ เพลงว่าเราไปหาความรู้กันดีกว่าค่ะ เพราะที่บางกระเจ้านะคะ เขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายกระเพาะหมูค่ะ ไปพบกันในช่วงพลิกแพ็คเคล็ดไม่ลับฉบับกระเป๋ากันก่อนดีกว่านะคะ เย้ ช่วงพลิกแพ็คเคล็ดไม่ลับฉบับกระเป๋า
บางกระเจ้าหรือที่เรียกกันว่ากระเพาะหมูมีลักษณะพื้นที่คล้ายกับเกาะเนื่องจากมีแม่น้ำเจ้าพระยาตีโค้งจนเกือบรอบโดยรวมเอาพื้นที่หกตำบลของอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการได้แก่ตำบลบางกระเจ้าบางน้ำผึ้งบางกอบัวบางกระสอบ บางยอและตำบลทรงขนองเอาไว้ ดูๆไปก็เหมือนกระเพาะหมูจริงๆเลยนะครับเนี่ย และที่นี่ยังเป็นพื้นที่อนุรักษ์ตามมติคณะรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทำให้พื้นที่บริเวณนี้ยังคงความอุดมสมบูรณ์ตามแบบสวนเกษตรดั้งเดิมได้จนถึงปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้สวนบางกระเจ้าแห่งนี้แตกต่างกับสวนสาธารณะทั่วไปก็คือ ความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้นานาพันธุ์ เพราะเป็นสวนเก่าที่ชาวบ้านย่านนี้ขายคืนให้กับกรมป่าไม้ โดยมีเนื้อที่ราวๆสองร้อยไร่ครับ และสำหรับระยะทางในการปั่นจักรยานนั้นก็มีประมาณ สอง กิโลเมตร ซึ่งเหล่านักปั่นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็รู้จักสวนบางกระเจ้าในด้านของการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสมกับการปั่นจักรยานอีกด้วยนะครับ และที่สวนบางกระเจ้านี้เองก็ยังมีหอสำหรับดูนก เพราะที่นี่มีนกหลากหลายสายพันธุ์อย่างไม่น่าเชื่อ แบบที่ไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัดเลยล่ะครับ นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บางกระเจ้ายังได้รับการยกย่องให้เป็นปอดกลางเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียอีกด้วยนะครับ